มวยโคกอะ
เฮ้ยมวยประหยัดนี่แหละ
เฮ้ยมันเล่นไงวะชิบหายลืมแล้ว กดอะไร cover นะอ๋อ
คิวคิว
ต้องเปิดเพลงก่อนนะค่อย cover
พักเรื่องไหมพี่ต้น
พี่เล่นอะไรปรึกษากันด้วย
เฮ้ยทำไม ไอ้เชี่ยไม่เหวงเหวงโอ้โห มีปืนกลปะวะไม่มีด้วย ทีเด็ดพี่ปืนกลเลยนะแม่น้อยเลย แมปมันแมปเพี้ยเนี่ยไม่รู้จักนะ
ยิงมัน Call of Duty เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงวะ
เสียงเสียงปืนใครอะเสียงฉากอะ
เอ้ย
ไอ้น้อยมาแถวนี้ดิ เฮ้ยมันหมอบไงวะ
กูเห็นในแฟนเมื่อกี้ใคร
ใคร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  เห็นตรงไหนเห็นตรงไหนบอกเลย มันเล็งปืนแบบไม่เล็งกล้องไงนะ control เหรอ
Control พี่
เฮ้ยเฮ้ยเห็นคนแล้วเว้ย
โอ้ยิงกูจังเลยเนี่ย
เสียงใครวะ
ปืนมีไว้ยิง เฮ้ยมัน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  slow นั้นยังไงวะ
กด E พี่
E กด E
โอ้ไม่โอ้ยโอ้ยน้อยข้างหลังกู ใครอะไอ้หนึ่ง
อะไรอ่ะ ไอ้
ไอ้โตอยู่ตรงนั้นหนึ่งยิงมันโต
ไอ้เห็นแล้วไอ้เหี้ย เออ
ไอ้น้อยอยู่ไหน
โอ้ย
กับกูดีกว่าน้อย
อยู่ไหนก็ได้ที่ไม่มีมึงอะ พี่ผมจะบอกว่าผมอยู่สันติ
อย่าติดหิน
โอ้แล้วตีเหี้ยไอ้เหี้ยหนึ่งอะวิ่งมาข้างหลังกูโถ แทบจะถกกางเกงเลยสัตว์
ยิงนิ่งดี
กูยังไม่ชินเท่านั้นแหละโอ้อ่อยให้หมามันแดก จริงอ้าง
ยิงมาดิยิงมาดิยิงไม่โดนโดนขวาเลย
กูเห็นกระแสงแสงปืนยิงอ่ะน้อย เอาไงดีวะ น้อยจัดเปล่า
ไม่มีใครเจอผมแล้วผมจะไม่เจอใครด้วย
อุ้ย
เฮ้ยแม่งเทียบทูไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันยิงระยะประชิดเลยนี่หว่า
ลมแรงแล้วอุ้ย
เฮ้ยยิงหลังยิงหลังไอ้เดิงเดิงเราสัตว์ตี อีหนึ่ง
ลบสันตินั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยเฮลเฮลไม่เด็ก นี่เทล อีหนึ่งอย่ายิงกู ไอ้ที่หนึ่ง ไอ้เหี้ยกูร้องขอชีวิตมาแล้วเว้ย
ใครยิงกูก่อนจะให้กูรู้นะ
อ้าวไม่ยิงกูก่อนเวลาข้างหลังด้วยสัตว์ แล้วเสือกเจอกันอีกนะนะ
ยิงกูไม่ว่ายิงกูไม่ตายด้วย
เฮ้ยใครอ่ะวันนี้โอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กันสองคนใช่ไหม
ไอ้สองคนนั้นมันไม่วิ่งกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยผมกูวิ่ง
โอ้ย หนึ่ง เราจับมือกันเนี่ย
เปล่าผมผมก็หาอยู่เหมือนกันอ่ะแต่ผมก็หลงไง
โอ้อ้างอ้างกูยิงกันไปสามสี่ศพเนี่ย
ไปยิงเล่นไอ้สัตว์
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งยิงมาจากเขานี่หวะ
ประสบประสบการณ์ประสบการณ์เล่นเกมนี้ไม่ถึงสองชั่วโมงนะ
โตกูจะบอกว่ากูอยู่แถวๆมึงพอดีอะแล้วมึงตายอะ
เฮ้ยอีหนึ่งหวัดดีหนึ่งกูได้ยินเสียงเท้าหนึ่งหนึ่งหวัดดีเอ้ยอย่ายิงกูอยากกูไม่ยิงไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ
กูจะยิงสองคนนั้นไอ้เหี้ยเออเก็บไว้อ่ะมาล่าแม่งไอ้เหี้ย
ตามมามา เฮ้ย
พวกตุ๊ดไอ้สัส กูก็เจอกับมึงโคตรบ่อยเลยว่าแม่งต้องอยู่ในตึกว่ะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวหาแป๊บโอ้ยไอ้นางไอ้สัส โอ้ยกำลังส่อง
เหี้ย บิดนี่มึงคนแพ้เลย
คุยแล้วก็เกิดแต่อยู่บนเขาเนี่ยเหี้ย
พวกกูยืนเด่นมากเลยนะเว้ย้
โอ ยเอ้ย เนี่ยกูเข้าตึกไม่ได้อีหนึ่งอยู่บน <laughs> กูไปบนเขาแม่งก็ยิงกู ไอ้น้อย มันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนก็ได้ที่ไม่เจอมึงอะ
อ่า
อ้าว
เดี๋ยวเจอ ไอ้สัตว์ กูได้ยินเสียงตีน
เฮ้ย
ใครไอ้ยี่น้อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้น้อยไอ้น้อยอ๋อไอ้สัตว์ไอ้น้อยอยู่ตายตายตีนน้อยหนึ่งตีนขาวตีนขาวโอ้ยกูเกิดตึกแล้วเว้ยโอ้ ไอ้น้อยตีนเขาอ่ะหนึ่ง ระวังไว้
แต่กูยิงได้นะพี่ต้น
<laughs> ใครอยู่ตึกมั้งวะไอ้โต๊ะ มึงใช่ไหม
อะไร อ่ากูไม่เจอหรอกไอ้โล้น
อืมเกมนี้ไม่ได้ยินเสียงตีนแบบสัสๆยิงกันพ่อเกิดเลยเนี่ยเกมเนี้ย เฮ้ย
เกิดหลายรอบด้วย
เฮ้ยใครอยู่ไหนบ้างวะเฮ้ยเหมือนกูจะเจอคน
คนหรือหมา
อ่ายิงให้ระวัง มันมันมีย่องกว่าย่องไหม
กดอันติเนต
กดตีอ่ะพี่
ไม่ได้ยินเสียงก็คานอ่ะ
แต่เขายิงอะไรกันวะ
ยิงอะไรกันตรงไหนวะเนี่ย คนที่กูอยู่ที่โล่งอย่างนี้เดินหาเขาไงเนี่ย
กูนี่ตายเป็นไก่เลยสัตว์ตายไปห้านะ สวัสดี อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยได้ยินเสียงส้มติง เราได้ยินเสียง
ต้องปิงด้วยนะ
ส้มติง
ถ้ามันเงียบตัวอยู่ดีก็เงียบกัน
เฮ้ยเสียงส้มติงอ่ะเมื่อกี้ได้ยี ได้ยีเสียงส้มตีอ่ะ
เหมือนมีคนตักยิงกู
โตะ มึงอยู่ไหนโตะ
หากูไม่เจอสิโล้น
อืมทะลึ่งแล้ว มันอยู่ข้างล่าง
อ้าวหวัดดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยยิงไม่โดน
โอ้ยเอาละเว้ย
เหี้ยยิงไม่โดน
เหี้ยยิงกูสองนัดยิงไม่โดน
เหี้ย
มีกล้องสองทางไกลกดอะไรนะลืมละ
กดบี
กดบี
เอามาไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ล็อกเรื่องได้ไหมพี่ต้น
กูหลบเป็นไก่เนี่ยสัตว์
ข้ามองหาเจ้าอยู่
ให้สิบเลยน้อย
ลองแบบวิ่งมาเด่นๆน่ะหลังจากนั้นทุกคนจะโผล่มาพี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไอหนึ่งไอหนึ่ง
ฮะ
พี่อยากเห็นตำแหน่งทุกคนเลย
สมิธกันมาหนึ่งจับมือกันเปล่า
โอ้โหอย่าไปจับกับมันเลยมันยิงข้างตัวกูแล้ว
ไม่ไม่ ดูพี่ต้นสิยืนข้างตัวกูมา
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
ไอ้น้อย
ไอ้เหี้ยอ้วนมันอยู่บนเขา
ต้นอย่าเนียนเลยกูเห็นแสงแฟลชมึงเมื่อกี้
อ้ายเขินจังเลย
ตอกตอก
อะลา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 
อยู่ตึกตรงข้ามกับมึงยิงเมื่อกี้
ลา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 
ลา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 
ไม่ค่อยถนัดเลยเฮีย sniper
ลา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 
เออต้นเคาน์เตอร์เปล่า
ลาลา
เออเคาน์เตอร์ได้เลยศาสตร์ถามน้อยอย่าเล่น Sniper Elite ไก่น้อยเขาออฟอ่ะกูเล่นแต่ปืนกล
เออหลบไปเลยเนี่ย
มันก็ไม่สนุกใน sniper
ประเด็นคือ มันไม่ได้มาตัวเดียวไง
ประเด็นคือกูหลงกว่าทางลงไม่เจอ ไอ้น้องไม่อยู่อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
เหมือนเห็นคนวิ่ง
ถ้าคนเยอะกว่านี้แม่งจะแบบเด็ด
ส่งสัญญาณกูอยู่นี่กูอยู่นี่
หรอ
User joined your channel.
อยู่ไหนกันวะ
เอาไม่อกี้มึงบอกมันอยู่นี่
เฮ้ยกูเห็นคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นคนแล้วเห็นอีหนึ่งแล้วเว้ย อีหนึ่ง
ใครอยู่หลังใครอยู่หลังกล่องกูเห็นนะเมื่อกี้
อีหนึ่งหลบทำไมหลบทำไมออกมาออกมา โอ้ยกูเห็นแสงแฟลช อ้าโต๊ะ
พี่ต้น ผมกำลังจะยิง
อะไร
ไม่เป็นไร
พี่อ่ะ
อ้าวแสดงว่ามึงอยู่ใกล้ๆกัน
กูเห็นคนกูเห็นคนกูบอกเลยกูเห็นคน
ผมก็ว่าเห็นพี่ยืนกลางแสงเลยกลางแดดเลยอ่ะ ผมไม่แปลกใจเลยทำไม
ให้สิบให้สิบ
เฮ้ยกูเห็นคนกูเห็นคนอีกแล้ว
พี่โดน น่าจะเอะ
มึงเห็นคนกันบ่อยอย่างวะ
ไปอยู่ตึกอะมึงออกมานะ
กูไม่เจอ กูไม่เจอใครกูไม่เจอใครมาสักพักแล้วเนี่ย
มึงก็เดินเล่นดิเหี้ยมึงเอาแต่ซุ่ม
เอ้าไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่เกมอะไร
เหี้ยมึงก็เดินมึงหนีฝัดเล่นกันแค่นี้ไอ้เหี้ย
เกมส้วมเกมส้วม
เออ ไปอยู่กลางตึกอะกูเห็นนะกูเห็นนะใครอะ อ้าวดีหนึ่ง
เฮ้ยเสียงเฮีย
ใคร mark วะ
วันดีหนึ่งกูมากูมา นั่นไงพ่อหนึ่งพ่อหนึ่งของเรา
หนึ่ง
เฮ้ยแม่งมังกันได้ด้วยเหรอโคตรเท่อะ
เองคือ
หนึ่ง mark มันคืนเลยหนึ่ง มัน mark มึงอะ
มาดิ มากูดิ
โอ้ยหนึ่งกูเองหนึ่งหนึ่งหนึ่งใจเย็นใจเย็นกูจะยิงไอ้โต
ก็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  mark ก็ mark กูสิ
ไม่ใช่กูอันนั้นน่ะ
เฮ้ยใครเขายิงอะไรกันวะ
ไม่มีนะ
เมื่อกี้ใครยิงวะ
เสียง เห็นไหม
ไอ้เหี้ยโรด
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้น้อย
ไอ้เหี้ยโรดเดี๋ยวมึงเจอกู
ใครวิ่งหมากันวะไม่เกี่ยวกับกูเลย
เฮ้ยมันขึ้นชื่อด้วยอ่ะ
ขึ้นดิ
เล่นดิ
ชื่อใครจะบอกว่าชื่อกู
เออชื่อมึงอะ
เออ
อุ้ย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 
อยู่ไหนกันวะ แล้วกระสุนมันมีวันหมดปะ
มีพี่
ทั้งหมดทำไง
บอกแล้วหมัดต่อยมากเลย ไม่ยิงสวนกันไปมา
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพิ่งยิงกูว่าจะยิงข้างหลังเมื่อกี้เห็นนะ
ต้นอยู่ไหนเนี่ยอยู่บนเขาเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเหี้ยร้อน
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเหี้ยร้อน
แหมไอ้หนึ่งสองไม่หยุดเลยนะสัตว์ ว่ากูอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วล่ะ โจทย์เยอะ
ไอ้น้อยอยู่ไหนวะ
กูเป็นทหารพราน
ไอ้น้อยกูว่า
น้อยอยู่ตรงพุ่มไม้เว้ยน้อย
ไอ้น้อยมัน
น้อยอยู่ตรงพุ่มไม้เว้ย
ไอ้น้อยไม่ทำกับข้าวอยู่แน่
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
น้อยตรงพุ่มไม้เว้ย
ฮะ
ตรงพุ่มแถวๆพุ่มไม้อ่ะ
ก็ได้ไอ้ใส่เสื้อไง ทิ้งได้ทิ้งเลย
มันมีมีเติมบัตรทู
โอเคนะ
ดี แอล ซี ชุดต้นไม้ไหมเนี่ยสัส เฮ้ยใครมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครเขาขยันมาจังรอบนี้ไม่ใช่กูนะ
ถึงอีกแล้ว
ไอ้นอนแน่นอน
แต่คนโดนแต่คนโดนมาก็เป็นแต่คนโดนมาก็เป็นไอ้หนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ มึงไม่ใช่ม้า
กูอยู่
กูซุ่มอยู่ตามเขา แล้วก็โดนเขาไล่ยิง
มันกดนอนไงนะ alternate อะ
ดีครั้ง
ตีตางพี่
ฮะ สี่ค้าง อ๋อ เฮ้ย โหถ้ากูนอนได้นั่งนานนะกูรอดไปแล้ว
อุ้ยยี่หนึ่งแม่งแม่น
เราเป็นทหารพราน
เหมือนกูเห็นคน
โอ้ยปืนกลไม่มีปืนกลนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโล
อุ้ย
โอ้ยกูเห็นคนกูบอกแล้ว
อะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ
โอ้โห ปัญหา
บันเทิงไหมมึงไอสัตว์
เงียบกว่าบทไม่เงียบกว่าบท
กูจะรอเวลามันหมดเว้ยรอยิงคน
โอ้ยตรงนี้ลมแม่งสวนทางเฮียยิงลำบากใช่ไหม
เฮ้ยนก
เออ
ผมเฮียอะไรไรสาระ
มึงอยู่บนตึกคนเดียวอ่ะเฮ้ยพวกกูอยู่บนตึกบนบนเขาสามคนไอ้สัตว์อยู่กันได้ไงไม่รู้ ไม่ยิงกันเองก็บุญเลย
ว่าเราจะหา
จะบอกให้ยิงกูอย่างเดียวเลยเนี่ย
กัน จนเจอ
เฮ้ยกูยิงไอ้น้อยไอ้โตไปอย่างงี้
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยล่วง
ละละล่วง
เย้กูช่วยหนึ่งได้แล้ว
กูรอคนด้อมๆมองๆแถวนี้แล้วก็วิ่งอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นคนบนเขา โอเคโอเคไปแล้วพี่โชคดีฮะ
อ้าว
<laughs> ถึงเวลากลับบ้านละ มาตอนกลับพี่ตอนกลับพี่ยิงตัวหนึ่งอ่ะไปยิงกูได้กู
โอ้
ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเหมือนผมเห็นพลังงานบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่แถวนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได
ใครใครอยู่บน้เขากูเห็นนะ
ก็ผมไม่กล้าสัมผัสพลังงานนั้นกูเองว่ามันจะรู้ตัวนั่นไงไอ้เหี้ยน้อยได้
อือ
ยิงก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์ยืนเด่นนะขนาดนั้น
จริงด้วย
อืม
ไอ้น้อยเอาไงกูวะ
โน้ตขอห้าโน้ตขอห้าทีได้ปะ ขอห้าทีได้ปะ
เมื่อกี้กูเห็นมึงวิ่ง
จบละ
กูแค่ไม่อยากลั่นปืนเข้าหัวมึงเท่านั้นแหละ
นี่อย่าให้กูเจอมึงก่อนนะ
เกว่าจะเป็นศพเดิม <laughs> ไอ้น้อย
จบเดิมก็คือโอต้น
อ้าว เหลิงแล้ว ที่อีหนึ่งแม่งได้ไปเก้าศพอะ โคตรเฮีย เอ้ย เสียงปืนลั่นดังปั้ง
อะไรอะ อะไรดังแต๊บดังแต๊บ
น้อยกับกูดีกว่า
มองไม่เห็นพี่อะ
เออมึงเดินเถอะเดี๋ยวก็เห็นกูเอง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ ย
เหี้ยหนึ่ง
หนึ่งจุดห้าเมตรนี่มันเท่าไหร่
ดังแป้งดังแป้งอะตายเลย
เหี้ยเดินสวนทางขนาดนี้ไอ้สัตว์อยู่กันเลยไหม
น้อยเล่
เมื่อกี้จูบผมแล้วรอบหนึ่ง
น้อยเล่อยู่ไหนอ่ะ ฉันคิดถึงน้อยเล่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฉันเหงา น้อยเล่
เออเดี๋ยวกูเจอมึงนะ
เออเดินมาสิ
อยู่ อยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะไปหา
ฮ่าได้ได้ได้น้อยเล่น้อยเล่สี่นาทีเจอนะ เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ ได้กลิ่นเหมือนฉันไหม
ไม่กินตีน
มันไข่วิ่งอยู่รอบตัวทิศเลย
ดังแป้งดังแป้ง
เสียงปืนดังรั่น ขยันยิงกันจริงๆไอ้พวกนี้ มึงอยู่ไหนกันนะ
บ้านผลิตกระสุนหรือไงสัส
<laughs> เมื่อกี้มันจะยิงเข้าที่คนแต่ไปโดนหิน น่าเสียดายจริงๆเลยที่มันไม่เห็นเรา <laughs> มันเป็นใครหรือตัวเมื่อกี้
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไอ้คิริโตะแน่เลย
User disconnected from your channel.
อืม แล้วมันก็โยกไปทางซ้ายไปที่หน้าผาข้าเห็นแต่มึงไม่เห็นกูกูโป
ไปไหนเขายิงกู
pro player รู้จักเปล่าผู้เล่นใช้โปร
เฮียกูเจอ กูเจอศพใครมาด้วยเฮียกูเจอกระสุน
ไอ้เหี้ยใครยิงวะน่ะหน้ายิงยิบหายยิงล่อตีนน่ะ โตเจอได้ที่เดิมนะ
แต่ว่า
ไหนอะโตโตอยู่ไหนอะ
เอ้ยล้นอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้โต
ขอเล่นเหม่งขอเล่นเหม่งทีซี
อ่าให้เล่นหนึ่งทีรีบๆมา
ไอ้เหี้ยตกเขาตาย
ว้าว ว้าวขาหักวูบ ขอให้เจอกันนะโต
กูวิ่งแล้วกูไม่ตายกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว ลงเขาแล้ว
น้อยมึงลงดอยมา เฮ้ย
ใครยิงกูได้กูว่ายี่สิบ
นี่กูเจอ นี่กูเจอมึงนะ
จริงอ่ะ
มึงอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้เนี่ยอีกสองนาที
อีกสองนาทีกูนอนชิวๆ เมื่อกูเป็นจระเข้
แหมตายกันเยอะจังเลยเฮียตรงเนี้ย
<laughs>
ตายเยอะเหลือเกิน
ซูมรอแล้วหนึ่งบอก
ใครอยู่ในตึกกูเห็นนะเมื่อกี้
<laughs> มีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย น้อยเล่ ได้กลิ่นน้อยเล่ น้อยเล่ทำอะไรอยู่
ล้น ไอ้ล้น
เอ้ยฉันได้กลิ่นคนน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอมึงแล้ว
อ้า
Yes
ฉันได้กลิ่นน้อยเล่ฉันบอกแล้ว
ไอ้พวกนายพรานลำกล้องมันส่องแสง
อืมไม่น่ารีบส่องเลย
อ้าวตกเขาตาย
ไอ้เหี้ยไอ้แค่หนึ่งนี่เองไงแต่นึกว่าใครมันตึก
เอาวะ
น้อยเล่อยู่ไหน เจอได้นะ
อยู่ที่อยู่ที่ที่มึงอยู่นั่นแหละ
อ่า เฮ้ยเหมือนฉันเจอคนฉันยิงไปแล้วฉันยิงไม่โดน
แล้วใครยิงกูใครยิง
ไอ้เหี้ยน้อยมาแน่ได้ได้ได้เราเป็นพวกกัน
โอ้ยอะไร
น้อยเราเป็นพวกกัน น้อยน้อยหยุดก่อนหยุดก่อนไอ้เหี้ยน้อยหยุด
หยุดเหี้ยอะไรไม่หยุดไอ้
ไอ้เหี้ยเมาช้าจังวะ
ไอ้สุดไอ้โดนไอ้โดนไอ้ ยีครั้งเดียวกูตายเลยนะ
น้อยเล่เราเป็นเพื่อนกันเถอะ ฉันขอโทษได้ไหมล่ะน้อย โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บน้อยกูเจ็บ
ที่มึงเล่น sniper กันอยู่จริง
เออ
โอ้ยเลือดเลือดมันเจนปะวะ
เจนเจนเจนรีเจน
เห็นดิ
ไหนดิเราเป็นเพื่อนกันได้นะ
เดินที่นี้อะไรเล่นยิง
<laughs> ทำไมน้อยเล่ต้องยิงโอ้ยหัวทิ่มไอ้สัตว์
หนึ่งขอบคุณ
อีหนึ่ง
มีเสียงสักพักละ
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งนาที
จะยิงไก่
นาทีมันมันต้องซุ่มแล้ววิ่งออกมายิงกันเลย
ใครเขาซุ่มกัน
เออ
เจอพวกเจอกูแล้วสินะ ครับ อันนี้อันนี้ยังหมดได้ครับ
อันนี้คุณริวจะไม่ยุ่ง
มันเป็นของบ้าน
สามสิบวิไอ้เหี้ย ออกมาเฮ้อะ
กูยืนเด่นขนาด
น้อยเล่อยู่ไหน
กูยืนเด่นขนาดนี้ยังไม่มาอีก
น้อยเล่ ฉันอยากเจอน้อยเล่ น้อยเล่เรามายิงกันเถอะ
เฮ้ยนี่สองคนยืนอยู่บนเขาเดียวกันอ่ะ
เฮ้ย
คน
เสืออยู่ภูเขาเดียวกันไม่ได้นะ ปรัชญาคนหนึ่งได้กล่าวว่าโอ๊ยเฉียวหูเลยใคร เฮ้ยโดนหรือเปล่าโอ้ยเวลาหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฉียวตูดไอ้สัตว์
มาเวลาหมด
ช่วยเขียว
มา
เฉียวตูด